มาดูคู่ครองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คนเกิดเดือนหนึ่งเดือนแปดนะครับเลขเจ็ดคู่ครองนะครับตกธงชัย คนเกิดเดือนสองเดือนเก้านะครับคู่ครองเลขหนึ่งตกอะไรครับโลกา คนเกิดเดือนสามเดือนสิบอ่าปัตตานีเลขสองตกอะไรครับอิลี คนเกิดเดือนสี่เดือนสิบเอ็ดนะครับปัตตานีเลขสามตกอะไรครับขุมทรัพย์ คนเกิดเดือนห้าเดือนสิบสองนะครับเลขสี่ตกอะไรครับตกมรณะนะครับ คนเกิดเดือนหกนะครับเลขห้าปัตตานีนะครับคู่ครองนะครับตกเลขอะไรครับอธิบดี คนเกิดเดือนเจ็ดนะครับคู่ครองเลขหกตกอะไรครับราชา